ไป Oh my god Oh my god เออ อ้าอย่าเพิ่งกลับไปสิ ไม่ถึงนั้นอ้า สนุกดีค่ะทุกคน โอเค ฝากเพื่อนๆกดติดตามตรงนี้ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Rita Kitcat วันนี้นะคะ เรากลับมากันอีกแล้วกับเกม Minecraft นั่นเอง มีน้องๆเนี่ยถามหากันมาเยอะมากเลยนะคะ Minecraft เนาะเมื่อไหร่พี่ริต้าจะเล่น Minecraft อีกนะคะ วันนี้นะคะกลับมาแล้วค่ะ และเนื่องจากวันนี้เป็นวันฮาโลวีนนะคะพี่ริต้าก็เลยแบบว่าจะมาเล่น part เล็กๆนะคะ เป็นโหมดครีเอทีฟนั่นเองพี่ริต้านะคะ จะสร้างบ้านใต้น้ำค่ะ ด้วยฟักทองนั่นเอง แต่ว่าก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันนะคะพี่ริต้ามีแอปดีๆค่ะ จะมาแนะนำให้เพื่อนๆนะคะ จะเป็นอะไรไปดูกันเลยค่ะ ทุกคนเคยเป็นไหมคะ เวลาเล่นเกมเกิดอาการเน็ต lag กระตุกหนักมาก หรือบางทีก็ค้างไปเลยทำให้แพ้ตลอด แต่ทุกคนสามารถแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ค่ะ ด้วยการโหลดแอป Nox Booster นั่นเอง หน้าตาเป็นอย่างนี้เลย โดยแอปนี้นะคะจะช่วยเร่งความเร็วของเกมเราให้เร็วขึ้น โดยการ boost แรมนั่นเองทำให้โทรศัพท์ของเราเนี่ยเร็วขึ้นแบบรวดเร็วทันใจเลย มีฟังก์ชันเร่งความเร็วเกมด้วยนะ ช่วยให้ run เกมได้อย่างรวดเร็ว เล่นเกมแล้วไม่ lag ไม่กระตุก สาย Gamer ห้ามพลาดเลยนะ แล้วอีกฟังก์ชันหนึ่งนะคะ ล้างไฟล์ขยะ ช่วยทำความสะอาดให้มือถือของเรา เพิ่มพื้นที่จัดเก็บข้อมูลให้มากขึ้น ทำให้เครื่องเบาๆทำงานไม่หนักเลย แอปดีๆแบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะ เพื่อนๆสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Play Store search ไปเลย Nox Booster หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปก็ได้นะ แอปดีขนาดนี้อย่าลืมให้ ห้า ดาวด้วยนะคะ โอเคค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะนะ เรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นนะคะ เราต้องใช้ฟักทองนะคะ ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองอยู่ไหน นี่ใช้ฟักทองอันนี้ค่ะทุกคน ก็อาจจะแบบว่าใช้กระจกประปรายนะคะ เราไม่ชอบกระจกเป็นสีๆนะคะ ทุกคน เราชอบกระจกแบบกระจกอะกระจกที่เป็นกระจก original โอเค ทุกคนอาจจะงงนะคะว่า มันจะทำได้ยังไงนะคะ เราก็ เราก็งงเหมือนกันค่ะว่าเราโอ้โห มืดเชียว น่ากลัวนะเนี่ย เราก็งงเหมือนกันค่ะว่าเราจะทำได้ไง เดี๋ยวลองดูก่อนนะคะ เรานะคะจะต้องสร้างนะคะ เป็นทางเดินหรืออุโมงค์อะไรสักอย่างลงไปนะ ทางลงไปนะคะ อ้าก็แอบปังทุกคน หนู คือมันลึกมากเลยทุกคน <gasps> โอ้ my god โลกใต้น้ำทุกคน น่ากลัวนะคะทุกคน โลกใต้น้ำน่ากลัวนะ เฮ้ย อะไรอะ โลกใต้น้ำมีผีด้วยเหรอเนี่ย โลกใต้น้ำน่ากลัวกว่าที่ทุกคนคิดค่ะทุกคน นอกจากมีปลาแล้วก็ยังมีผีด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเราเรื่องนี้ริวจะไม่ยุ่งค่ะทุกคน เรามาที่ฟักทองของเราดีกว่าค่ะ ภารกิจวันนี้เรา สร้างบ้านด้วยฟักทองนั่นเองนะคะทุกคน นี่อ้ามันปังอะทุกคน อู้พระอาทิตย์จะตกแล้วหรือเปล่า แอบน่ากลัวนะคะทุกคน แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน ทำไงต่อดี ตรงนี้ก็จะเป็นทางเดินอะ ทางเดิน ตึงตึง ทางเดินเข้าบ้านเรานะคะ บ้านเรานะคะ ก็จะมีแต่ฟักทองนะ เอาเลย เอาเลย เราสามารถทำลายได้ไหมอะเราไม่อยากทำลายทรัพยากรธรรมชาติเลยทุกคน แต่ว่ามันก็จำเป็นนะ ที่เราต้องทำลายนะคะ ทำไมรู้สึกว่าปลาเริ่มเยอะขึ้นนะทุกคน ยิ่งมืดปลาเริ่มเยอะขึ้น นี่ปลาผีสิงหรือเปล่าเนี่ย น่ากลัวนะ ตอนนี้นะคะ เรากำลังทำพื้นบ้านแล้วนะทุกคนใหญ่แค่นี้พอไหมนะ เดี๋ยวขอดูก่อน มันมีผีลอยน้ำด้วยทุกคน ผีใต้น้ำ มีผีใต้น้ำ อุ้ยผีใต้น้ำมาหาเราเนี่ย ไป อย่ามายุ่งกับบ้านเรานะ ได้นะ แค่นี้เลยเนาะ เล็กไปไหมอ่ะ ได้อยู่ค่ะทุกคน ทำหลายๆชั้นเลยก็ได้นะ โอเค นั้นเราทำกำแพงบ้านเลยค่ะ บ้านที่มีแต่ฟักทอง นี่ค่ะ บ้านที่มีแต่ฟักทอง ฟักทองเลยจริงๆค่ะทุกคน ฟักทอง <laughs> ฟักทองค่ะทุกคน ไม่มีอะไรค่ะ ฟักทอง แย่ เหมือนอยู่อควาเรียมเลยทุกคน มันเรียมจริงๆ ผีเริ่มมาทุกคน ผีเริ่มเยอะ หรือเป็นตัวเดียวกันกับตัวนั้นก็ไม่รู้นะเรากำลังจริงจังนะคะทุกคน <laughs> บ้านสักสามชั้นเลยทุกคน เราวางแผนว่าชั้นสุดท้ายเราจะทำเป็นสระว่ายน้ำค่ะทุกคน ที่ใช้ได้จริงนะ ธีมเข้ากับธีมฮาโลวีนของเราเลยนะคะทุกคน ฟักทองนะ อ่าฮะ อันนี้เป็นชั้นแรกค่ะทุกคน ต่อไปไปชั้นสอง เดี๋ยวเรานะคะจะใส่เฟอร์นิเจอร์นะคะ ให้ครบเลยนะ บ้านเราจะไม่หลงเหลงนะคะทุกคน โอเค ตรงนี้เป็นชั้นสองนะคะทุกคน ผีมันมุ่งตรงมาหาเรานะทุกคน มันผีอะไรของมันเนี่ย โอ้ my god <laughs> เย่ เราออกไปยังไงเนี่ย <laughs> เดี๋ยวนะ ต้องตี อือฮะ ตรงนี้จะเป็นกระได เป็นบันไดขึ้นปุย บันไดเราก็ต้องเป็นฟักทอง เพราะธีมของเราเป็นฟักทอง นั่นเอง โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นเราขอไปทำอุโมงค์ตรงนี้ก่อน เพราะไม่งั้นเราจะเดินลงมาไม่ได้นะคะ เราจะต้องแบบทำอุโมงค์แบบปิดเลยนะ เย้ทุกคน ในที่สุดอุโมงค์เราก็เสร็จแล้วนะ แต่ว่าแป๊บนึงนะคะทุกคน นี่ตรงนี้ เดี๋ยวตรงนี้ เออ ปิดนะคะ ปิด เราต้องปิดตรงนี้ เอาปิดฝั่งนอกก่อน เราจะเรียกมันว่าอุโมงค์ล้านปีค่ะทุกคน เย้ แล้วต่อไปนะคะ จะเป็น ส่วนชั้นสามนะคะ ชั้นสามเรา จะเป็น ชั้นสามเราจะเป็น สระว่ายน้ำนั่นเอง ใช่ เราต้องมีเหมือน คนอื่นเขานะคะทุกคน โอเค เราตั้งใจว่าตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นแบบกระจกแบบวูบขึ้นไปนะ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะวิดน้ำอยู่นะคะทุกคน เราต้องเอาน้ำออกนะคะ <laughs> มันปัง ขั้นตอนการวิดน้ำ <laughs> วันนี้เรามาสอนการวิดน้ำกันนะฮะ เผื่อใครไม่รู้นะคะว่าวิดน้ำยังไง วันนี้เราสอนวิธีการวิดน้ำ ตึงเย่ เสร็จแล้วใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหมคะอ้าอ้าอ้า เราจะเดินเข้าแบบพระราชา นี่คือบ้านใต้น้ำของเราทุกคน เดี๋ยวเราลงเฟอร์นิเจอร์กันดีกว่าค่ะทุกคน เริ่มแรกเลยนะคะ อืม เราต้องมีประตูใช่ไหม ประตูเราจะอยู่ตรงนู้นนะคะทุกคน เปิดมาตั้งแต่ตรงนี้เลย งานก็ต้องปิดประตูด้วยนะจ๊ะ ต่อไปก็ กล่องต่างๆ ของเราจะต้องมีเยอะ โอ้เอ๊ะน้ำเข้า น้ำเข้าแป๊บนึงนะ นี่จะเป็นห้องเก็บของนะฮะ เตานะฮะ แล้วก็ ต่อไปทำโต๊ะกินข้าวฮะ นี่นะคะโต๊ะกินข้าวของเรานะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น เผื่อใครอยากอ่านหนังสือนะคะ แบบใฝ่รู้อะไรอย่างนี้นะคะ โอเค ในส่วนของตรงนี้นะคะ ก็น่าจะครบแล้วนะคะ เราไปดูในส่วนของบนกันบ้างดีกว่า ตรงนี้นะคะ เราจะทำเป็นห้องนอนนั่นเองนะคะ ก็คือห้องนอน ห้องนอนก็คือห้องนอน ก็เผื่อแบบว่าจะมีแขกมานอนด้วยอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวนะ เราต้องมีหัวเตียงด้วยค่ะทุกคน วันนี้นะคะ จะรับบท จะรับบท เป็น โคมไฟของเรานั่นเอง ย่า เราต้องมีหัวเตียงด้วยนะคะ นี่นะคะ นี่คือหัวเตียง เหมือนคอกเลย ตลกว่ะทุกคน เพราะตรงนี้ไม่ต้องไม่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 ต้องเอาก็ได้ทุกคน รู้สึกอุ้ย รู้สึกอุ้ยเลย เหมือนคอกขึ้นไปทุกวัน อ๋อฮะ เอ่อ เผื่อใครอยากจุดเทียนนะคะทุกคน นะฮะ จุดเทียนสวยๆไปฮะ อะไรหลายอันเลยก็ได้ฮะ สี่อันไปเลยฮะ <laughs> เผื่อใครอยากจุดเทียนแบบนอนแบบโรแมนติก แปะรูปภาพนิดหน่อย นะฮะ ไม่นิดแต่เยอะ เพื่อให้ดูไม่โล่งนะคะ ตรงนี้ แปะรูปนิดนงนิดหน่อยนะฮะ อืม เล็กน้อยค่ะ เล็กน้อยค่ะทุกคน อันนี้แค่นิดหน่อยนะคะ นั่นแหละค่ะ แล้วก็ต่อไป ต่อไปข้างบนเป็นสระว่ายน้ำค่ะ เราจะทำเป็น เป็นยังไง <laughs> แป๊บหนึ่งนะคะ โอเคงับ ตรงนี้เป็นสระว่ายน้ำนะคะทุกคน เฮ้สระว่ายน้ำเสร็จแล้ว ห้องนอนก็เสร็จแล้ว ห้องนอนก็เสร็จแล้ว โอเค เราว่าตรงนี้สร้างเป็นรางรถไฟลงไปเลยดีกว่าทุกคน เราขี้เกียจแบบลงมาทีละขั้นทีละขั้น เรามันแบบ professional แล้ว ห้องอย่างนี้ อันนี้จะเป็นทางขึ้นกับทางลงนะฮะ โอเคค่ะ แล้วก็ ครบ โอเค เราพาชมกันค่ะทุกคน ไป Oh my god Oh my god เออ อ้า อย่าเพิ่งกลับไปสิ ไม่ถึงไหนเลยอ้า สนุกดีค่ะทุกคน โอเค โอเค ตรงนี้นะคะจะเป็นในส่วนของโต๊ะกินข้าวนะคะ รีวิวบ้านออนไลน์ เป็น เป็นห้องรับแขกนะคะ ไว้ให้สำหรับแขกกินข้าวนะคะ ก็จะมีชั้นวางหนังสือสวยๆนะคะ แล้วก็รูปนะคะ ที่ เอ่อ ก็ค่อนข้างน่ากลัวนิดนึงนะคะ โอเค ก็ไม่เป็นไรค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของกล่องเก็บของนะคะ แล้วก็ เอ่อ แล้วก็มีเตาเผานะคะ เผื่ออยากจะย่างอะไรกินนะคะ แล้วก็ในส่วนของชั้นที่สองนะคะ ก็จะมีฝนตกโปรยปลายใส่หน้าคุณได้นะคะ เวลาคุณนอนนะคะ แต่ไม่มีปัญหาเลยค่ะทุกคน แล้วก็เป็นรูปที่ เอ่อ ถ่ายกับหมูนะคะ ที่แบบแอบหลอนๆนิดนึงนะคะ แล้วก็คุณจะนอนอย่างมีความสุข เพราะคุณจะมีเทียนหอมค่ะ แล้วก็มี เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ โคมไฟด้วยค่ะทุกคน โอเค and ต่อไปนะคะ ชั้นที่สามค่ะ เป็นชั้นสุดท้ายของบ้านนั่นเอง ซึ่งก็จะเป็นชั้นของสระว่ายน้ำค่ะ ทุกคนสามารถมีความสุขกับการว่ายน้ำนะคะ แล้วคุณก็ดูวิวข้างนอกได้ สามร้อยหกสิบ องศากันเลยทีเดียวเชียวนะคะ มันเจ๋งมากใช่ไหมคะ มันดีค่ะ มันดี โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ เราจะพาไปดูนอกบ้านนะคะ ว่าในส่วนของนอกบ้านนะคะ คุณจะเจอเป็นยังไงนะคะ โอเค เราจะไปโดยการรถไฟ โอเค เย่ อึบอึบอ้า ให้เราขึ้นก่อนสิ มันไม่ขึ้นให้อะทุกคน แป๊บนึงนะ เราต้องแก้ปัญหานี้นะคะ โดยการที่เราจะต้องลากยาวออกไป มันถึงจะขึ้นให้ เราคิดว่า อ่าฮะ โอเค น่าจะได้แล้วทุกคน เดี๋ยวเราจะลองลงไปใหม่นะคะ หนุกดีไม่ใช่เลยหรอ อ่ะ มันไปแล้ว ไม่เป็นไร เรามาฝั่งนี้ก็ได้ ไป เย่ โอเค ต่อไปเราจะเช็คในส่วนของการขึ้นค่ะทุกคน ต้องขึ้นได้นะ อึ๊บ ไป ต้องขึ้นได้นะทุกคน ลุ้นกัน จึ๊บ อ่ะ ขึ้นได้ ผ่าน แล้วเราจะ อันนี้นะคะ จะเป็นส่วนของนอกบ้านนั่นเอง ก็จะหรูหราหมาเห่านะคะทุกคน ก็อาจจะวิวก็อาจจะน่ากลัวน่ากลัวนิดนึง แต่ว่ามันปังค่ะ เย้ โอเคค่ะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ริต้าก็หวังว่าทุกคนนะคะ จะ enjoy กับพี่ริต้าด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์และก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ริต้าทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดอยากให้พี่ริต้าสร้างอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะ นั่นแหละค่ะ สุขสันต์วันฮาโลวีนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย